เด้อ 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 มุด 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 หน้ามุด มุด เอาเลย คว่ำเลย อ่ะ คว่ำเลย คว่ำเลย คว่ำเลยครับ เออ จ่ม โอ้ย จ่ม โอ้ย อย่าเอาอย่างใด อย่าเอาอย่างใด เออ แหงนผ่อหยังนะฮะ นมก็บ่กิ๋นนี่ ลึงนี่ คนลึงนี่ เออ อย่าเอาอย่างใดนี่ บ่าเดี่ยวนี้ ครับลูก เออ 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 โวยวาย คิดถึงยายก้า หึ เฮ้อ หลงจีนน้อยคนนี้ ดู เออ พลังเหลือล้นแต่ พลังเหลือล้นลูก คว่ำเลยครับ อันนี้บ่ต้องหื้อได้สอนนะคะนี่ นี่ อันนี้บ่ต้องหื้อได้สอนนะ นะ ก็จะนี่สอนอูอูแอแอนะ เดี๋ยวนี้อู้คนเดียวได้เนี่ย อู้คนเดียวได้ จินตนาการสูงได้ลูกแต่ หึ นี่ ตุ้ยนี่